สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขาย Toyota 1988 นะครับผมวันนี้โจ้จะพามาดูเจ้า Fortuner ทั้ง 2 คันที่ใหญ่ของตัว Toyota เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวกับสีดำนะครับผมที่แปลงหน้า GR Sport แล้วนะครับ แล้วก็ใส่โลโก้แก้วไฟ Duo Projector เป็นแบบก้างปลาแล้วด้วย ตัวอักษรนูนสีดำนะครับผมตัวนี้คันนู้นก็มีเหมือนกันเลย 2 คันนี้แต่งเหมือนกัน แล้วก็ไอตัวนี้ครับล้อยังเป็นล้อเดิมอยู่นะครับผมตัวนี้ล้อเดิมอยู่ แล้วก็ตัว มือเปิดนะครับ เป็นแบบดำเงาแล้วโอเคครับมาดูด้านหลังกันครับ ลูกค้า ด้านหลังตัวนี้ได้แปลงหลังเป็นตัว GR Sport แล้วทั้ง2คันนะครับ แล้วก็ มีประตูท้ายไฟฟ้าทั้ง2คันเลย เดี๋ยวผมเตะเปิดให้ดูนะครับผม ทั้ง2คันเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้อันนี้ผมเปิดแล้วกัน สองคันผมจัดเต็มครับตัวนี้ แถมตัวนี้มีโช้คด้วยครับผม <laughs> โช้ค ปรับจัดทรงนะครับผมด้านหน้า 1.5 ด้านหลัง 2 นิ้วนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม อยากออกรถตัว Fortuner ตอนนี้นะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายเลย แล้วก็มีรถที่พร้อมรอแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อผมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย